สื่อประกอบการสอนเนื่องในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยครูต๋อมแต๋ม รติพร รอดดี วิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เรื่อง แนวคิดการทำงานแบบวนซ้ำที่มีจำนวนครั้งที่แน่นอน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนวัดป้อมวิเชียรโชติการาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาครค่ะ จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ในเรื่องของแนวคิดการทำงานแบบมีเงื่อนไข ครูได้ฝากงานไว้หนึ่งอย่างใน Google Form ก็คือสถานการณ์ในห้องสมุดแห่งหนึ่งที่เขาจะแจกหนังสือให้น้องอ่าน โดยที่เงื่อนไขการรับรางวัลเนี่ยจะต้องเป็นสมาชิกของห้องสมุดไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี มีข้อมูลการยืมหนังสือจากห้องสมุดไม่น้อยกว่า สี่สิบ ครั้ง ไม่มีประวัติการทำผิดระเบียบของห้องสมุดเช่นการคืนหนังสือช้ากว่าวันที่กำหนด ซึ่งสามารถส่งรายชื่อเพื่อลุ้นรับรางวัลได้หน้ากล่องห้องสมุดนั่นเองนะคะ จากสถานการณ์เนี่ยก็จะมีนักเรียน สี่ คนที่ส่งรายชื่อเพื่อลุ้นรับรางวัล และคำถามก็คือนักเรียนคนใดบ้างที่มีสิทธิ์จะได้รับรางวัลจากกิจกรรมนี้ คำตอบก็คือการภูและทาวินนั่นเอง มีใครตอบถูกกันบ้างไหมเอ่ย ดูง่ายๆนะคะ เงื่อนไขอันแรกเป็นสมาชิกไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี เราก็ดูก่อนว่าใครบ้างที่มีคุณสมบัติเข้าแก๊ปอันนี้ ก็จะมีการภู เลวัต แล้วก็ทาวินนะคะ ส่วนเขมิกาเนี่ยตัดไปได้เลยเพราะว่าเป็นสมาชิกแค่ สิบเอ็ด เดือน ในเงื่อนไขที่สองนะคะ มีข้อมูลการยืมหนังสือจากห้องสมุดไม่น้อยกว่า สี่สิบ ครั้ง อ่า เราก็มาดูสถิติการยืม ก็จะมีการภูที่มีการยืมอยู่ สี่สิบสาม ครั้ง เรวัตมีแค่ สามสิบห้า ฉะนั้นเรวัตจะเป็นอีกคนที่โดนตัดออกไป และ ทาวินก็มีสถิติการยืนอยู่ที่ สี่สิบ ครั้ง ฉะนั้นเราจึงเก็บการภูกับทาวินไว้ก่อน มาดูเงื่อนไขที่สามนะคะ ก็คือไม่มีประวัติการทำผิดกฎระเบียบของห้องสมุด เช่น คืนหนังสือช้า เราก็ไปดูที่ประวัติการผิดระเบียบนะคะ ซึ่งทั้งการภูและทาวินก็ไม่มีประวัติการผิดระเบียบประวัติเสียหายทั้งคู่ คำตอบของข้อนี้นะคะ ก็จึงตอบเลือกตัวเลือกที่ว่าเป็นการภูและทาวิน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ไหนใครถูก ยกมือขึ้น โอเค เดี๋ยวเราไปติดตามชมสัปดาห์นี้นะคะ ในเรื่องของแนวคิดการทำงานอีกแบบหนึ่ง จะเป็นเรื่องของแนวคิดการทำงานแบบวนซ้ำเป็นอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ สำหรับเรื่องราวในสัปดาห์นี้นะคะ จะเป็นเรื่องแนวคิดในการทำงานแบบวนซ้ำ ซึ่งการทำงานแบบวนซ้ำเนี่ยคือการทำงานหรือกิจกรรมที่มีลักษณะเดียวกันหลายหลายครั้งจนกระทั่งได้ผลลัพธ์ตามเงื่อนไขที่กำหนด ซึ่งอาจจะมีการกำหนดจำนวนครั้งการทำงานที่แน่นอนหรือว่าไม่แน่นอนก็ได้ค่ะ โดยแนวคิดการทำงานแบบวนซ้ำที่มีจำนวนครั้งที่แน่นอน จะมีการกำหนดจำนวนครั้งในการทำงานซ้ำไว้ โดยเมื่อเราทำงานจนครบจำนวนครั้งที่กำหนดแล้ว การทำงานก็จะหยุดลง จากนั้นนะคะเราก็จะมาดูตัวอย่างของแนวคิดการทำงานแบบวนซ้ำ ซึ่งเป็นในรูปแบบของการที่มีการทำงานที่แน่นอน จะเป็นยังไงนั้นนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ อย่างการที่ต้นกล้าออกไปวิ่งจ็อกกิ้งเนี่ย เริ่มจากการเริ่มต้นนะคะ แล้วก็วิ่งรอบที่หนึ่ง ไปวิ่งรอบที่สอง วิ่งรอบที่สาม จากนั้นก็หยุดวิ่งนะคะ จะเป็นรูปแบบของการทำงานวนซ้ำที่มีจำนวนครั้งที่แน่นอน โดยเราจะเห็นได้ว่านะคะ ต้นกล้าเนี่ยจะมีการวิ่งซ้ำทำเหมือนเดิมเนี่ยสามรอบ ซึ่งจะสามารถนำเสนอได้โดยใช้แนวคิดการทำงานแบบวนซ้ำได้ดังนี้ ก็คือเริ่มต้น จากนั้นต้นกล้าก็วิ่งไปสามรอบนะคะ แล้วจึงหยุดวิ่ง ก็จะเป็นการทำงานแบบวนซ้ำที่มีจำนวนครั้งที่แน่นอน ก็คือวิ่งไปสามรอบ แล้วจากนั้นเขาก็หยุดวิ่งนั่นเองค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะสำหรับแนวคิดในการทำงานแบบวนซ้ำซึ่งมี จำนวนครั้งที่แน่นอนนะคะ ปังปอนกรอกน้ำใส่ตู้เย็น ยี่สิบ ขวด น้ำจึงเต็มตู้เย็นนะคะ การจากโจทย์เนี่ยจากการที่ปังปอนเนี่ยต้องการจะกรอกน้ำ ให้ครบทั้ง ยี่สิบ ขวด ถ้าทำครบทั้ง ยี่สิบ ขวดไปใส่ตู้เย็นเรียบร้อยแล้ว น้ำจึงจะเต็มตู้เย็น ถือว่าเป็นการทำงานแบบวนซ้ำที่มีจำนวนครั้ง ที่แน่นอนก็คือต้องกรอกน้ำวนไปถึง ยี่สิบ ขวดแล้วจึงหยุดเพราะว่ามันเต็มตู้เย็นแล้วนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยเนาะ สรุปนะคะ แนวคิดการทำงานแบบวนซ้ำที่มีจำนวนครั้งที่แน่นอนเนี่ย ก็จะเป็นการทำงานซ้ำๆโดยมีการกำหนดจำนวนครั้งเอาไว้ โดยเมื่อทำจนครบจำนวนครั้งที่กำหนดเอาไว้แล้วเนี่ย การทำงานก็จะหยุดลงเป็นอันสิ้นสุดนั่นเองค่ะ สำหรับแนวคิดในการทำงานแบบวนซ้ำนะคะ จะช่วยให้เรามีการลดขั้นตอนในการทำงานหรือการแก้ปัญหาต่างๆให้สั้นลงจะได้ไม่ต้องเสียเวลามากขึ้นค่ะ